นี่เลย
วันนี้กองเชียร์เยอะนะคะอันดาเขิน
นี่เอา จ้า
อันดาเขินด้วยนะคะวันนี้ กองเชียร์เยอะมากวันนี้
เอาเอาเอา
วันนี้มีกำลังใจเยอะแยะเลยน้องอันดา
เอาแล้ว
เขินหรือเปล่าเขินหรือเปล่า
เอาแล้ว
โชว์เลยวันนี้อาบน้ำโชว์
ตาบน ตาบน โอ้ไม่ไม่
เยอะมาก วันนี้กำลังใจเยอะมากๆเลยน้องอันดามัน
มามา มามามา มวยมวยมวย หลับลงไหมหลับลงไหมหลับลงหลับลงหลับลงแล้ว เอาเนี่ย
ไม่ต้องเขินเลยอันดา
ปากบนปากบนสูง ปากบนดิบนสูง บนเร็ว
โอ้
ไม่เอาบน มานี่นี่อันดามาเดี๋ยวมานี่เลย
คลอด
เจ็บเจ็บอันดาเจ็บ มานี่เอามือมานี่
อันดาเขิน เอามาให้จับมือแล้วเขิน
ปล่อยเลย อันดา
อาย
เอ๊ะมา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 เอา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 
ดูค่ะ เด้อ
เดี๋ยว นิ่งไม่ใช่
เขินเขินอันดา
อันดา
เขินละส
โอ้ยอะไรแล้ว
ิ <laughs> เล่นกันใหญ่เลย
นี่นี่นี่ เอานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้กำลังใจเยอะ น้องอันดามีความสุขมากเลย เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้ว อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ <laughs> จกตูด สมน้ำหน้า โดนจกตูด
เอา อันดา
นี่ค่ะกองเชียร์นะคะไม่มีอะไรนะคะกองเชียร์
อันดาดู
เห็นน้องอาบน้ำก็จอดดูนะคะดู มาจกตูดเลยดู ฝรั่งหัวเราะใหญ่เลยนะ <laughs> ช้างจกตูดควาน
โอ้ย อันดา
ดูยายยายหัวเราะ
ตามบนบนไปเร็ว
เอาเร็วๆเป่าน้ำอาบให้ลูกค้าหน่อยเร็วๆไป
บนสูงมวยบนเอาเร็ว
เร็วๆเป่าให้น้องหน่อยเร็วๆ
ตามมาตามมาทำไม เนี่ย
เอาไปไหนอาย พ่อไม่ต้องไปเลยอายอ๋อไปกอดกัน
ดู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  อันดา ไปเลยไปเลยไปเลยเอ๊ะ
ดูอ่ะ
เร็วเร็ว
ที่จะไปกอดกันทำไม
เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มา ตามมวยไปอันดา โอ้ยเร็ว เอาเอาอันดาลุกลุก
เอาเอาเอา
เอา
โชว์แล้วเอาอะไรออกมาโชว์เนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปไหนกันอีก ผมไม่ให้คุยกับฝรั่งนะคะอันดา
ปล่อยเลย
ห่วงพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนจับมือมาจับมือก่อนจับมือนู้นจับมือบนสุบน แน่
ไม่จับไม่จับ
เออเดี๋ยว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  เออน่ะ แน่ ดู ดู อันดา
เดี๋ยวออก
ดู เอาเดี๋ยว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 
เอาไปแอบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเร็ว อันดาอาบน้ำก่อนเร็ว
วันนี้กำลังใจเยอะกองเชียร์เยอะนะคะวันนี้ด้วย
อันดาดู
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะเราอยู่ที่ภูเก็ต
แม่แม่แม่ อันดา
พระใหญ่ช้างไทยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เอา
เชิญแม่แม่มาเที่ยวได้นะคะให้อันดาหอมแก้ม เจียวออกแล้วเจียวออกแล้ว โชว์ไม่อายแล้วอันดาบอกว่าไม่อายแล้วเมื่อกี้อายนะคะ
ครับบนครับบนบน ว่า อันดา มา
เอาไปเอง ไม่เอาอ้าเปียก เปียกแล้วเปียกเพราะควาย
เบิ้ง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 
เออ
เต็มแล้ว ฮัลโหล รับมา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  รับดิ
เอาออกมาเอาออกมาโชว์นะของดีไม่อายเหรออันดาเฮ้
มามามา รับมา รับลง อ่า
กอดกันมากเลยสองคนนี้
เดี๋ยวดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามานี่ อันดามานี่ นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
แล้วจะไปกอดทำไมอันดาเอ้ย
เอ้า เอ๊ะ
เอาไปซ่อนนะคะ อายหรือเปล่าอันดาอาย <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะอายแล้วตอนนี้
เฮ้ย
พาพ่อไปแอบข้างเสา พาพ่อไปแอบข้างเสานะคะตอนนี้ อย่ามองผมเยอะนะคะผมเขิน
รับลงรับลงเออรับลงรับลงรับลงมารับลงมารับมา อ่า เอา ไงไหม
แล้วจะกอดกันไปถึงไหน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อายขนาดนี้เลยเหรออันดา
เดี๋ยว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 
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่านช่องน้องอันดามันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับพี่ดี
ครับเร็วเร็วครับเร็วครับนานเร็ว ครับ อืม
ครับพี่ดี
ครับด้วยครับด้วย เออครับดีๆเดี๋ยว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  ปวดแหละ